เชื่อมจิต กลับมาแล้ว comeback comeback แล้วก็ coming soon ทั้ง comeback และ coming soon comeback แล้ว coming soon เร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ก็ใหญ่แล้วใช่ไหมเพราะเห็นออกทีวีแล้ว ตามเหตุตามปัจจัยว่า สอนผิดก็ว่ากันไปตามผิดสอนถูกก็ว่ากันไปตามถูกสิ่งที่เขาทำดีก็อนุโมทนาสาธุสิ่งที่เขาทำไม่ถูก ก็ตำหนิติติงกันไปตามธรรม อย่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันนั่นเลยว่ะ พยายามตั้งสติสัมปชัญญะกันหน่อยแต่ถ้ามันขัดขวางมันขวางมันกั้นต่อมรรคผลนิพพานมันขวางต่อการสอนผิดจริงๆผิดอย่างบิดเบือนแล้วไม่คิดจะปรับปรุงแก้ไข ก็ว่ากันไปตามเหตุผิดแล้วไม่ยอมสำรวมระวังทำคือต่อธรรมก็ว่ากันไปตามเหตุ ขัดคำสั่งศาลเขาไม่ได้ขัดคำสั่งศาล วันนั้นเนี่ยอาจารย์เดินทางไปน่านได้มีโอกาสคุยกับทนายคนหนึ่งเขาเดินมาหาอาจารย์แล้วเขามาปรึกษาอาจารย์เรื่องนี้แหละ เนี่ยเรื่องนี้ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวเลยเนี่ยเขากำลังลงเดินทางไปสุราษฎร์เมื่อวันก่อนเนี้ยอาจารย์ไปแล้วนั่งคุยกับเขาเขาบอกว่ากำลังจะไปคุยรายละเอียดเรื่องศาลเรื่องพมเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ มันหมดอายุความแล้วอาจารย์รู้แต่เมื่อสองวันก่อนแล้วว่ามันหมดอายุความหกเดือนเพราะว่าทนายคนนี้เป็นคนบอกว่ามันครบหกเดือนเขาบอกว่าอ้าวหกเดือนแล้วเหรอ อ๋ออาจารย์ก็เพิ่งรู้ว่าเขากำหนดไว้แค่หกเดือน พอเวลามันหมดหกเดือนเขาก็มีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้เพราะศาลสั่งแค่หกเดือน เขาไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลอะไรเลย เพราะว่าศาลหมดอำนาจแล้วเขาให้สั่งแค่นี้แล้วพอมอไปติดต่อปรากฏว่าศาลก็ยกฟ้อง ยกคำร้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปติดต่อช้าเกินไป ก็ตามเหตุเลย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำของเขาต่อไปอ่ะแต่ผิดถูกว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งไง เชื่อมจิต comeback Transformer น้อยใจเออ ก็ให้ไปเชื่อมกับ Transformer หน่อยกูว่าน่าจะชอบอยู่นะ เช่นถ้า เชื่อมจิตกลับมามีแต่คนแก่นั่งกราบกันประเด็นคือพระนั่งเป็นแถวเลย ทำใจเนาะ อาจารย์พยายามขวนขวายในการบอกสอนธรรมะอยู่เป็นประจำมากมายในการบอกให้มีสติปัญญาอย่าเชื่ออะไรงมงายไร้สาระการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาล มองเห็นโทษเห็นภัยกันหรือยัง กรณีของการเชื่อมจิตเนี่ยเป็นเรื่องของการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาล คิดว่าพระพุทธเจ้าส่งตัวแทนมามันมีที่ไหนล่ะพระพุทธเจ้าส่งตัวแทน และพวกเราก็ไปเชื่อการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลคิดว่าเทพเทวาไอ้เทพเทวาจุติอะไรเนี่ยจะสามารถดลบันดาลให้เราเนี่ยมีชีวิตดีเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและจะสามารถพาเราเข้าสู่แดนมรรคผลนิพพาน ไปสู่โลกของพระศรีอริยเมตไตร นั่นน่ะมันเพ้อเจ้อเพราะไม่ศึกษาหลักธรรมคำสอน กูเนี่ยสอนแทบเป็นแทบตายในการแก้ไขความเห็นผิดในการล้างความผิดในการล้างความเห็นผิด จะได้ไม่ต้องไปงมงายไร้สาระ แล้วเป็นยังไงล่ะสุดท้ายแต่ละคนแต่ละคนก็พยายามจะแอนตี้กูพยายามจะด่ากูเนี่ยแล้วมึงดูผลที่ได้ที่มันเกิดขึ้นมาก็เกิดจากคนขาดเขาเบาปัญญาไม่ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปติดในสายมูนี่ก็ลักษณะหนึ่งในการสายมู ไปนั่งไหว้พญานงพญานาคซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีบวงสรวง แล้วคิดว่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นเทพเทวาลงมาจุติ เห็นหรือยังล่ะกูก็พยายามจะบอกจะสอนอยู่เป็นประจำให้เดินออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องอยู่บนหลักเกณฑ์และเหตุผลกูพยายามพูดเรื่องนี้มาตลอด แต่ก็มีหลายกลุ่มหลายก้อนเหลือเกินพยายามจะขวางเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละสุดท้ายมันก็ออกมาด่าทอต่อว่ากูจะบอกให้อีกเครื่องรางของขลังหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่ได้ด่าอะไรกับเชื่อมจิตเลยเรื่องเดียวกัน แต่เพราะว่าไอ้ตัวไอ้เรื่องหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยมันมีมานานจนพวกมึงคิดว่ามันเป็นของที่ถูกต้องเป็นคิดว่าของเป็นเป็นสิ่งที่พวกมึงคิดว่าสามารถทำได้ มึงก็เลยมองเป็นความเห็นถูกต้องไอเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์เนี่ยศาสตร์แห่งการหลับไหลเนี่ย ประสุดท้ายแล้วไอเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ก็ยังเป็นความเห็นผิดอยู่ดีหมอดูร่างทรงก็ยังเป็นความเห็นผิดอยู่ดีไม่ได้เป็นความเห็นถูกต้อง เช่นเดียวกันกับไอ้นายนาคราชอะไรเนี่ยไอ้เทพเทวาจุติเนี่ยมันก็เป็นความหลงไหลได้ปลื้มคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถดลบันดาลให้ชีวิตมึงดีขึ้นได้แล้วมึงก็ไปนั่งคุยกันวันนี้ตั้งแต่คบกับคนนี้มาตั้งแต่ทำพิธีคนนี้มาตั้งแต่บูชานี้มา ตั้งแต่เชื่อการเชื่อมจิตนี้มาชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมบทหนี้บทศีลปลดหนี้ปลดศีลโดยไม่ต้องอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตเนี่ยปัญหา สอนไม่รู้จะสอนยังไง พอเวลากูออกมาสอนเรื่องนี้มึงก็ออกมาห้าม แต่พอเวลาเชื่อมจิตออกมา กูก็เห็นช่วงนี้เงียบกันเหลือเกินเพราะมัวแต่จะตีกูอยู่ไงไม่ตีเชื่อมจิตอย่างเงี้ย มันไม่ต้องไปตีใครหรอกถ้าทุกคนมีปัญญา เชื่อตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่งมงายไร้สาระเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนกับเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาล เชื่อในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเชื่อในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริต ไม่ไปในทางทุจริต ไม่ไปในทางมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเห็นผิดคิดว่ามีอะไรโดนบันดาล ทุกอย่างมันจะจบปัญหามันจะจบหมด ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นอะไรเลย กูจะบอกให้บางอย่างพวกมึงต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยตัวเองจะมาให้คนอื่นคอยก่อนกองก่อนเกาอะไรให้ไม่ได้กูสอนไปหมดแล้วอยู่ที่พวกมึงจะเชื่อ หรือไม่เชื่อ ธรรมะพุทธเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรือง เขาเปลี่ยนเชื่อมทะลุมิติมึงก็เชื่อกันนะนะแต่ละคนแต่ละคนก็ไปนั่งเชื่อกันเชื่อมทะลุมิติ มันจะเข้าขั้น multiverse เข้าไปทุกทีอีกหน่อยกูว่าธานอสกระโดดออกมา ไอรอนแมนฟื้นคืนชีพ กูว่าอีกหน่อย กูต้องไปนี่แหละมั้งประเทศดาอะไรนะกากันด้าอะไรนะ อะไรนะไอเสือดำอะ
เอ่อวากันดา
วากันด้าเออ กูต้องไปขุดแร่ไวเรนี่ไวเรเนียมแล้วมั้งเนี่ย
ไวไวเบเนียม
เออไวเรเนียมเนี่ยเอามาสู้กับเชื่อมจิตเนี่ยมันทะลุมิติไงกูต้องไปหาไวเรเนียมมาเยอะๆแล้วเนี่ย โอ้ยกูประสาทจะแตกอะไรก็ไม่รู้ มึงก็ไปเชื่อกันอยู่ได้ นี่แหละขาดปัญญาเพราะไม่เข้าใจตามหลักความเป็นจริงไม่พิจารณาให้มันแยบคาย สุดท้ายแล้วก็โดนหลอกโดนลวง มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เหมือนเดิมรูปแบบมันก็เหมือนเดิมมันก็แค่เปลี่ยนใหม่ ก็แค่นั้นเองมันก็เหมือนเดิมอ่ะมันไม่มีอะไรแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปจากอย่างนี้นะมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เราก็ปล่อยไปเถอะเรามีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังอยู่ในปัจจุบัน ไปจัดการมันมันก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวมันก็มีลัทธิใหม่เกิดขึ้นมามันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา หน้าที่เราคือรู้ความจริงของเราไว้อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งเหล่านี้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวกับปัจจุบันขณะ พอแล้วไม่ต้องไปซีเรียสกับอะไรเยอะแยะ เราทำหน้าที่ของเราไปใครจะทำเลวทำชั่วเดี๋ยวมันก็ได้รับผลจากการกระทำของตัวมันเอง ใครอยากจะด่าทอต่อว่าอยากจะบริโภคร่วมอยากจะสร้างวิบากกรรมกันก็ให้เขาสร้างไปเราอย่าไปสร้างกับเขาก็แล้วกัน เรานั่งอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆพอแล้วแล้วกลับมาแก้ไขใจตัวเองไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้องไปด่าทอต่อว่าเราไม่ได้อยู่ในโหมดของการสอนธรรมะแก่ใครเราก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดงความเห็นกับเรื่องนี้ หรือถ้าเราจะแสดงความเห็นเราก็พูดไปตามหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด พูดไปตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า พูดไปตามความเป็นจริงอย่าไปใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปค่อนแขวะอย่าไปพูดดูถูกเหยียดหยามเขาด้วยคำไม่จริงจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรให้มีใจเป็นกลางอย่าเอาใจเข้าไปบริโภคร่วมกับการวิพากษ์วิจารณ์นั้น ไม่งั้นสุดท้ายแล้วคนที่มีความทุกข์จะเป็นเราคนที่ได้รับวิบากกรรมก็จะเป็นเราคนที่ได้รับผลของการกระทำก็จะเป็นเราเพราะทุกอย่างมีผลของการกระทำเสมอ ดังนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครเขาปล่อยเขาทำไป เราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็โดยสัตย์สุจริตสามารถทำได้ แต่อย่าไปค่อนแควค่อนแขวะกันแนะกันแหนการกระแนะกระแหนไม่ใช่การตำหนิติติงตามธรรม แต่มาเป็นการทำลายทำร้ายแก่กันและกันเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนเป็นการทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยทุจริตไม่ใช่โดยสุจริตแต่เราอาจจะคิดเองเออเองว่านั่นคือการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต แต่ถ้าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครเขาถ้าจะพูดก็พูดไปตามหลักเกณฑ์หลักการตามหลักคำสอนตามหลักธรรมะ ตามหลักคุณธรรมจริยธรรมว่าเออเราอย่าไปสนใจกับสิ่งเหล่านั้นเลยมันไม่ได้สามารถแก้ไขดวงชีวิตเราชะตาชีวิตเราหรือการกระทำในชีวิตเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้การเชื่อมจิตไม่มีจริงในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เข้าไปสอนกันในจิตในใจอะไรมันไม่มีแล้วมันเพ้อเจ้อไร้สาระ เราอย่าไปสนใจกับสิ่งเหล่านี้แต่ส่วนใครจะไปไหว้ไปกราบสิ่งใดเราก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายเขาก็อยากจะไหว้ก็ไหว้ไป